สวัสดีครับพี่น้องท่านสมาชิกช่อง YouTube สุขุสุคนเนาะครับผม มื้อนี้ผมในนามบริษัททรัพย์ทองบริการนะครับมีสินค้านะครับก็คือ ปั๊มดำนะครับที่ติดรถกระบะนะครับมาให้ท่านสมาชิกได้ เบิ่งนะครับเพื่อเป็นทางเลือกนะครับผม ครับ ปั๊มดำตัวนี้นะครับเป็นปั๊ม ขนาด 10 cc นะครับหมุนขวานะครับจะเป็นรุ่นขาเง่านะพี่น้องเด้อนะครับจะเป็นรุ่น ขาเง่านะครับ กับราคาขายผมสิลงไว้ใน ต้นคลิปนะครับผมจะลงไว้ในต้นคลิปนะครับผมราคาขายก็คือเป็นราคาที่ร่วม เบ็ดเซ็ตนะครับเก็บเงินปลายทางบ่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ปั๊มตัวนี้นะครับเป็นปั๊ม 10 cc หมุนขวารุ่นขาเง่านะครับ ผมนะครับส่วนรายละเอียดนะครับส่วนรายละเอียดก็ ครับผมจะเป็นปั๊ม คลัตช์ไฟฟ้านะครับ ครับ อันนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับส่วนรายละเอียดนะครับ รูบนนะครับ รูบนก็จะเป็น รู1/2นะครับก็จะ ใส่พวก G 1/2นะครับเป็นเกลียวมาตรฐานนะพี่น้องนะ ครับเป็นเกลียวมาตรฐานนะครับหมุนเขาได้เลยนะครับผม นะครับส่วนพวกอะแดปเตอร์นะครับก็จะมีขายทั่วไปนะครับก็จะมีขายทั่วไปมันจะเป็น1/2นะครับ มันจะเป็น1/2นะครับอันนี้คือเป็นเกลียวมาตรฐานนะครับเกลียวมาตรฐาน นี่ด้านบนนี่เป็น1/2นะครับผม ครับส่วนด้านล่างนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น3/8นะครับ ด้านล่างนะครับ ครับมีหลายตัวนะครับน้องครับ เพราะว่าขอบคุณท่านสมาชิกนะครับที่อูต่อดั้มรถกระบะนะครับที่ได้สั่งซื้อนะครับไปติดตั้งนะครับอันนี้ก็ขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับผมอันนี้จะเป็น3/8นะครับ เป็น3/8นะครับหมุนเขาเลยนะครับผมใส่เทปพันเกลียวนะครับพันแล้วก็หมุนเขาเลยนะครับ ครับเป็นปั๊มหมุนขวาครับ เป็นปั๊มหมุนขวานะครับ ครับหลายนะครับครับที่ยังบ่ทันแกะออกจากกล่องก็มีนะครับเพราะว่าเขาเอามารองรับสำหรับอูที่ต่อดั้มรถกระบะนะครับเพราะว่า สายช่างนะครับที่อยู่ใน สมาชิกของทางร้านก็มีหลายพอสมควรนะครับที่ เป็นโรงกลึงนะครับเป็นอูต่อดั้มรถกระบะนะครับผม นะครับสั่งซื้อได้เลยนะครับนะครับสั่งซื้อได้เลยนะครับแจ้งซื้อที่อยู่และเบอร์โทรผู้รับใต้คลิปนะครับผม เรารับสินค้าได้เลยนะครับสินค้าที่ ได้ไปก็มีตามนี้นะครับ ส่วนอะแดปเตอร์นะครับส่วนอะแดปเตอร์จะมีขายตามร้านทั่วไปนะครับผมจะมีขายตามร้านทั่วไปนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเกลียวมาตรฐานนะครับหาอยู่ไสก็ได้นะครับผมอันนี้ร้านอาสายก็จะมีขายนะครับผม ขนาด 10 ซีซีนะครับ สร้างแรงดันได้200 บาร์นะครับผมนี่ก็คือ กับรูปลักษณ์ของตัวปั๊มนะครับ ที่ลูกค้าเอาไปนะครับเอาไปใส่นะครับก็คือ บ่มีปัญหานะครับทางร้านก็เลยนำเข้า สินค้าตัวนี้ครับมาไว้สำรองเพราะว่าบางเทื่อก็ขาดนะครับเพราะว่า คือจัง บางอูเนาะครับบางอูเพิ่นก็ต่อเทื่อละขั้นสองขั้นเนาะครับที่ต่อกันนะครับ ครับ หรือท่านสมาชิกเนาะครับอยากได้นะครับไปต่อเองเนาะครับไปต่อดัมนะครับบ่เข้าใจหม้องใด ก็สั่งสินค้าไปแล้วครับโทรถามได้นะครับจนจบนะครับผม อันนี้คือปั๊มดำนะพี่น้องเด้อนะครับ กับปั๊มหน้าคลัตช์ไฟฟ้านะครับ12 โวลต์นะครับ ปั๊มหน้าคลัตช์ไฟฟ้า12 โวลต์นะครับผม นะครับใส่ไฟ DC เฮาไฟรถกระบะเฮานี่ละ ตัวนี้ราคาขายผมลงในต้นคลิปด้วยครับเด้อผู้ใดสนใจก็ สั่งซื้อได้นะครับผม หรือโทรมาสอบถาม 084-896-6523 ครับ 084-896-6523 นะครับ บริษัททรัพย์ทองบริการนะครับยินดีนะครับให้คำปรึกษานะครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งอะไรไปแล้วนะครับสั่งปั๊มไปแล้วบ่เข้าใจหม่องใดนะครับติดตั้งแบบใดนะครับต้องใส่อุปกรณ์อย่างแน่เพิ่มเติมนะครับสอบถามได้เลยครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ